สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะครับ
วันนี้นะคะมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอค่ะที่ทอร์นาโดลูกหนึ่งได้พัดถล่มสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในมองโกเลียในของจีนนะคะเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บมากถึง สามสิบสาม คนและในจำนวนนี้อาการสาหัสถึง สาม คนด้วยกันเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันก่อนเลยค่ะ
ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับจากสื่อต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น อีเมล บล็อก และโปรแกรมสนทนา มีทั้งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ และข้อมูลที่หลอกลวง ผู้รับข้อมูลต้องรู้จักใช้ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ ตรวจสอบประเมินความถูกต้องของข้อมูล โดยพิจารณาได้จากผู้เผยแพร่ วันที่เผยแพร่ และการอ้างอิงแหล่งข้อมูล นอกจากนี้อาจทำให้เกิดอันตรายและสร้างความเสียหายในรูปแบบต่างๆได้ โดยหลักในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลควรพิจารณาดังนี้ เป็นเว็บไซต์ขององค์กรไม่หวังผลกำไร ระดับความน่าเชื่อถือพอใช้ครับ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ดอท คอม เป็นเว็บไซต์ทางการค้า ระดับความน่าเชื่อถือน้อยนะครับ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์ทางการทหารก็มีระดับความน่าเชื่อถือมากเช่นเดียวกันครับ ข้อที่สอง ระบุชื่อผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูล ข้อมูลที่มีการระบุชื่อผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูลไว้ จะทำให้ผู้ค้นหาข้อมูล ทราบว่าข้อมูลนั้นจัดทำขึ้นโดยใคร หรือมีใครเป็นผู้ให้ข้อมูลไว้ ยกตัวอย่างนะครับ จากในภาพก็จะเป็นในส่วนของผู้ให้ข้อมูลก็คือ นิตยสารชีวจิตนะครับ ฉบับที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ปีที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ส่วนผู้ที่นำข้อมูลลงที่เว็บไซต์นี้ก็คือ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้เลยต่อไปข้อที่สามครับ มีวันที่เผยแพร่และครั้งที่ปรับปรุง ข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลที่มีการระบุวันที่เผยแพร่และครั้งที่ปรับปรุง จะทำให้ผู้ที่ค้นหาข้อมูลทราบว่าข้อมูลนั้นจัดทำและมีการปรับปรุงเมื่อใด เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาในการเลือกใช้ข้อมูลที่ทันสมัยและเป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับ อย่างอันนี้ที่ครูค้นหาก็คือยาฟ้าทลายโจรนะครับอ่ะนี่คือวันที่ที่เขามีการปรับปรุงนะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ถือว่ามีความใหม่อยู่นะครับ ข้อที่สี่ อ้างอิงแหล่งที่มา การอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลเป็นการอ้างอิงว่าข้อมูลที่นำมาเสนอในเว็บไซต์นั้นๆ นำมาจากแหล่งข้อมูลใดบ้าง เพื่อใช้ในการพิจารณาว่าข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด เหมือนในตัวอย่างนะครับ ก็มาจาก นิตยสารชีวจิตนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ บอกวัตถุประสงค์ในการจัดทำ การบอกวัตถุประสงค์ในการจัดทำเป็นการแสดงให้เห็นว่าข้อมูลนั้นจัดทำขึ้นด้วยเหตุผลใดนะครับ อย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น วัตถุประสงค์ของการจัดทำคู่มือนะครับ ก็ มีวัตถุประสงค์เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะตอบสนองแก่ผู้ที่นำไปใช้นะครับ อาจจะใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับ หรือว่าเป็นประโยชน์ต่องานนั้นๆนะครับ แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ เมื่อเราต้องการข้อมูลเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในงานด้านต่างๆ เราสามารถค้นหาข้อมูลได้จากแหล่งข้อมูลรอบตัวที่มีอยู่มากมาย และควรเลือกค้นหาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ซึ่งมีลักษณะเป็นแหล่งที่มีการรวบรวมข้อมูลอย่างมีหลักเกณฑ์ มีเหตุผล และมีการอ้างอิง จึงให้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ตัวอย่างแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เจ้าของข้อมูล เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆ สามารถให้ข้อมูลได้ถูกต้อง ตรงความเป็นจริงมากกว่าบุคคลอื่นที่ได้รับฟังข้อมูลมาเล่าต่อ จึงอาจจดจำมาผิด และอาจเสริมเติมแต่งทำให้ ผู้ ทำให้ข้อมูลผิดเพี้ยนไปได้ ข้อที่สอง หน่วยงานหรือผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เป็นหน่วยงานบุคคลที่ทำงานหรือศึกษาค้นคว้าในด้านใดด้านหนึ่ง ทำให้มีความรู้จากประสบการณ์ ในการทำงานหรือการศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจัง ลึกซึ้งจึงมีข้อมูลที่ถูกต้องตรงความเป็นจริง สาม หน่วยงานรัฐ เป็นหน่วยงานที่มีข้อมูลซึ่งมีผลต่อความเป็นอยู่ของประชาชนและการพัฒนาประเทศ เนื่องจากข้อมูลหน่วยงานของรัฐจะถูกนำไปใช้ในการกำหนดนโยบายการวางแผน ลงมือปฏิบัติงานและใช้อ้างอิง จึงเป็นข้อมูลสำคัญที่ต้องมีการรวบรวมเก็บรักษาหรือสร้างข้อมูลขึ้นอย่างรอบคอบและระมัดระวัง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงความเป็นจริงเสมอ นะครับ อย่างหน่วยงานรัฐก็เช่น กกทนะครับ ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือว่ากรมราชทัณฑ์นะครับ ขสมก นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างของการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ จากโฆษณานะครับ เขาบอกว่าเซ็ตตัวขาวสุดเลิศยอดขายดีอันดับหนึ่ง เปลี่ยนกรรมพันธุ์จากดำเป็นขาวได้จริง ขาวเอาอยู่พิสูจน์ใน ห้า วันนะครับ แถมฟรีสบู่อีกหนึ่งก้อนนะครับ จากราคา สามพันห้าร้อยสามสิบ ลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นักเรียนคิดว่าโฆษณานี้เชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ครับ ให้เวลาคิดสามวินาทีนะครับ ครับสำหรับครูนะครับ โฆษณานี้ครูขอให้เชื่อถือไม่ได้นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนกรรมพันธุ์จากดำเป็นขาวเนี่ยนะครับครูว่ามันทำได้ มันไม่น่าจะทำได้นะครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สองครับ ฉีดปุ๊บ เย็นปั๊บนะครับ พิกลี่ฮีทนะครับ เห็นแค่นี้เนี่ย พวกเราว่าเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ครับ ให้เวลาสามวินาทีเหมือนเดิมครับ ครับสำหรับครูนะครับ โฆษณานี้ครูให้เชื่อถือได้ครับ เพราะว่าโฆษณานี้เนี่ยเราอาจจะเคยเห็นตามโฆษณาในทีวี หรือว่าในอินเทอร์เน็ตแล้วส่วนตัวครูเนี่ยเคยใช้ด้วยนะครับ ฉีดปุ๊บเย็นจริงๆครับ เย็นปั๊บเลยครับ ต่อไปเป็นโฆษณาที่สามนะครับ สุดยอดนมเพิ่มความสูง หนึ่งถึงเจ็ด เซนติเมตรต่อเดือน เคี้ยวสตรอเบอรี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดนะครับ โฆษณานี้พวกเราว่าเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ครับครูให้เวลาคิดสามวินาทีเหมือนเดิมนะครับสำหรับครูข้อนี้ครูให้เป็นเชื่อถือไม่ได้ครับ เพราะว่านมที่สามารถเพิ่มความสูงได้ หนึ่งถึงเจ็ด เซนติเมตรต่อเดือนเนี่ยนะครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ จากความคิดแบบปกติเลยนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายครับ น้ำดื่มคริสตัลพิถีพิถันทุกขั้นตอนก่อนถึงมือคุณ จากผู้ผลิตได้รับมาตรฐานรับรองนะครับ การผลิตระดับสากล จากโฆษณานี้พวกเราเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ครับ ให้เวลาคิดสามวินาทีครับสำหรับข้อนี้นะครับ ครูให้เป็นเชื่อถือได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าน้ำดื่มคริสตัลเราก็เห็นกันอยู่ตามท้องตลาดโฆษณาแล้วเขายังได้รับมาตรฐานนะครับ การผลิตระดับสากลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโฆษณานี้ก็สามารถเชื่อถือได้นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างใบงานที่แปดนะครับ เรื่องการประมวลผลข้อมูล คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลและจัดการประมวลผลพร้อมคำตอบนะครับ ข้อความบอกว่ากริดมีเงินอยู่ หนึ่งพันแปดสิบห้า บาท สูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร หนัก สามสิบสอง กิโลกรัม กริดใช้เงินซื้อของเล่น ห้าร้อยสิบแปด บาท ฟิล์มมีเงินน้อยกว่ากริด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท สูงมากกว่าต่าย แปด เซนติเมตร และหนักกว่าเอก สิบสาม กิโลกรัม ใช้เงินซื้อของเล่นน้อยกว่ากริด สิบแปด บาท ต่ายมีเงินมากกว่าฟิล์ม สองร้อย บาท สูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซนติเมตร หนักกว่าเอก สิบ กิโลกรัม ใช้เงินซื้อของเล่นมากกว่ากริด สามสิบสอง บาท เอกมีเงินมากกว่าฟิล์ม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท สูงกว่าต่าย สิบสาม เซนติเมตร หนักกว่ากริด ยี่สิบสอง กิโลกรัม และใช้เงินซื้อของเล่นมากกว่ากริด สอง บาทนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่ได้มานะครับ เขามีตารางมาให้นะครับ ประมวลผลลงตารางนะครับ ครูขอยกตัวอย่างกริดคนเดียวก่อนนะครับ ก็คือข้อมูลที่ได้มานะครับ ก็จะมีกริดมีเงิน หนึ่งพันแปดสิบห้า บาทนะครับ กริดมีความสูงที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ กริดหนัก สามสิบสอง กิโลกรัม แล้วก็ซื้อของเล่นที่ ห้าร้อยสิบแปด บาทนะครับ เงินคงเหลือก็เอาเงินที่ซื้อของเล่นไปลบกับเงินตัวแรกนะครับ ก็จะเหลือที่ ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เราก็ใช้ข้อมูลที่ได้นะครับ กรอกข้อมูลลงในตารางทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตอบคำถามข้อที่สองนะครับ เรียงลำดับชื่อคนที่มีเงินมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดนะครับ ก็ให้ใส่เป็นชื่อคนลงไปนะครับ อันนี้ครูสมมุติเอานะครับ เป็นเอก เป็นต่าย เป็นกริด แล้วก็ฟิล์มนะครับ อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกนะครับ ลองให้นักเรียนลองเช็คด้วยนะครับ ข้อที่สาม ฟิล์มกับเอกใครสูงกว่ากัน แล้วสูงกว่ากันเท่าไหร่นะครับ ก็ให้นักเรียนบอกว่าฟิล์มสูงกว่าหรือว่าเอกสูงกว่านะครับ แล้วก็ครูสมมุติว่าสูงกว่า สิบ เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้านักเรียนหาได้มากกว่าหรือน้อยกว่าก็ให้ใส่ตัวเลขที่นักเรียนหาได้ลงไปนะครับ ข้อที่สี่ ผลต่างของผลรวมของความสูงกับผลรวมน้ำหนักมีค่าเท่าไหร่นะครับ วิธีการคิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาส่วนสูงทุกคนมารวมกันนะครับ ลบด้วยน้ำหนักทุกคนมารวมกันนะครับ ก็จะได้คำตอบนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับ ใครใช้เงินซื้อของเล่นมากเป็นลำดับที่สามนะครับ ก็สามารถนำเอ่อเงินที่เหลือของตารางในข้อที่หนึ่งนะครับ มาตอบได้เลยนะครับ ว่าใครเป็นลำดับที่สามนะครับ ก็สำหรับรายงานนี้ก็อาจจะต้องใช้วิธีการขั้นตอนที่เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าสนุกแน่ครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ครูขอทิ้งไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ